สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาซิม ซิมนะจ๊ะ น้ำพริกมะขามอ่อนกุ้ง กับอีกอันนึง น้ำพริกอิหยังล่ะ น้ำพริกเผาปลาทูฟู มาซิมกัน มาซิมกันนะจ๊ะ กับผักนะจ๊ะ ผักนี่ ผักเฮาอยู่นี่ ผัก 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 ถั่ว แล้วก็เอ๊ะ มักกินอันนี้ สะระหรี่ สะระหรี่ซิมก่อนเลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้องนาง น้องนาง คนที่ว่าเพิ่นส่งของมาให้เอนั่น นี่เนาะจ้ะ โลโก้ร้านเพิ่น โลโก้ นี่ น้องนาง เพิ่นส่งมาให้ทั้งหมด เพิ่นส่งมาให้ทั้งหมดมีสี่อย่างเนาะ แนวกิน กับ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่ที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ มาซิมกัน เด้อ นั่น แซ่บ มีข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวเอหุง หุงเอา <coughs> แซ่บ รสชาติพอดีเลย อันนี้น้ำพริกเผาปลาทูฟูเพิ่นว่า แซ่บคือกันแหละ แซ่บ แซ่บ คอนเฟิร์มความแซ่บ มากินข้าวอ้างหมู่ แซ่บจ้า รสชาติพอดีเลย ป๊าด ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า น้องนาง ชื่อเฟซเพิ่น เพิ่นเฮ็ดกับข้าวขายอยู่ในเดนมาร์กนี่ล่ะจ้า ชื่อเพิ่นในเฟซนั่น ฟ้าใสว่าซั่น เอก็บ่ฮู้จักชื่อเล่นเพิ่นดอกว่า ปกติก็เอิ้นเพิ่นแต่ฟ้าใสเนาะ เอิ้นกันแต่ชื่อตามเฟซเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวหุงเอาจ้ะ <laughs> ก็เลยบ่ปั้น มันอยากออกแฉะหน่อยหนึ่ง เฮ็ดเองแหละ อันนี้น้ำพริกมะขามอ่อน แซ่บ พากันได้หยังกินแลงเนาะ คอนเฟิร์มว่าแซ่บจ้ากับข้าวมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าเอนำเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กินข้าวแลงนำกัน ผักเยอะๆ ยั่วๆ จ้า ผักเยอะๆ ผักเยอะๆ จ้า มื้อนี้เอได้หยังวะติ เอได้น้ำพริกของน้องนางเนาะ น้องนาง น้ำพริกปลาดุกฟูเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เบิ่งซอยกัน พุ้นน่ะ น้ำพริกปลาดุกฟู อีกอันนึง มื้อนี้สิซิมให้สองอย่างเนาะจ้ะ อีกอันนึง น้ำพริกมะขามอ่อนกุ้ง พุ้นน่ะ ตาแซ่บบ่ กินนำกันบ่ ยั่วๆ มาเร็ว กินนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยจ้า นึ่งใหม่ๆ เอมักข้าวเหนียว ใส่ซ้อนนำเนาะจ้ะ ข้าวเหนียว อันข้าวก่ำ <laughs> หอมหอม โอ้ย มีลูกโดดให้พร้อมไหม ยั่วๆ เนาะจ้า ใส่ลูกโดดนำน่ะ แซ่บ แซ่บ เมื่อกี้ซิม มะขามอ่อนกุ้ง พริกลูกโดด แซ่บ เจ้าของเฟซชื่อฟ้าใส เอได้พัสดุเพิ่นมามื้อก่อนเนี่ยเนาะ น้ำพริกเผาปลาดุกฟู อันนี้ก็เป็นตาแซ่บ อันนี้บักพริกหน่วยใหญ่โพด เอาไว้ก่อน <laughs> แซ่บ ผักเยอะๆ แซ่บ หุงแล้ว หุงเอา เพราะว่าเอ๋หุงข้าวเหนียว ใส่หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวข้อย เหนียวติดมือ แซ่บไหมจ้า เอาซิมบักพริกจักตอนก็ได้ เอา ตายวะนี่ บ่ตายกับคางเหลืองข่อย แซ่บ แซ่บบักคักเนาะ คอนเฟิร์มจ้ะ แซ่บ แซ่บทั้งสองเลย เหลืออีกสอง มื้อนี้ขอชิมสองก็พอเนาะจ้ะเนาะ แซ่บคัก ลูกโดดนำ แซ่บ นี่จ้า อ้าว กลับหัว <laughs> เนี่ย เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ชื่อเนาะจ้ะ น้องนางเนาะจ้ะเนาะ กลับหัว เนี่ย แซ่บจ้า คอนเฟิร์ม เอคอนเฟิร์มทั้งสองอย่างเลย แซ่บ ป๊าด พากันเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้ สิได้อุดหนุนอยู่เด้อนี่ พอดีเลยจ้ะ รสชาติแซ่บแล้ว ซิมสิอิ่มเลยเด้อบัดนี้ <laughs> ป๊าด แซ่บคัก อันนี้ก็แซ่บเนาะจ้ะ อันนี้ น้ำพริกมะขามอ่อนกุ้ง น้ำพริกมะขามอ่อนกุ้งเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บ นี่เผ็ดพอดี บ่ต้องปั้นเลยตอนนี้ฮ้อน <laughs> ข้าวฮ้อนๆ เดี๋ยวหุงใส่หม้อหุงข้าวเอา หุงข้าวเหนียว กินแบบนี้เอานี่ นั่น แซ่บ ขอบคุณเด้อจ้าน้องนางที่ส่งแนวแซ่บมาสู่กินเนาะจ้าเนาะ <laughs> อ้วนตายงานนี่ล่ะป้าเอ เข้าไปสั่งเอาเลยเด้อจ้า ของพี่นาง น้องนางเนาะ เพิ่นเป็นน้องมั้ง เพิ่นเอพี่เอก็เอิ้นเพิ่นน้อง <laughs> แซ่บไหม อันนั่นก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ ยังอีกสองอย่างในตู้เย็น เดี๋ยวมื้ออื่นจะเฮ็ดต่อนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเอจะซิมให้อีกรอบนึงเนาะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า